ค่ะชอบถูกใจนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ กด subscribe ให้กับช่องของอ้อยด้วยนะคะ ชื่อช่องว่า Lucky D Taylor นะคะ เป็นช่องที่จะนำเอาสาระความรู้และประสบการณ์โดยตรงจากอ้อยเอง รับรองว่าจะเป็นความรู้ให้กับทุกคนนำไปใช้ได้แน่นอนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เย้
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Lucky D Taylor ค่ะ Welcome to Lucky D Taylor ค่ะวันนี้นะคะจะพามารับประทานอาหารที่ถนน Acland Street Village กันนะคะ เรียกได้ว่าเป็น Main Street ที่เซนต์คิลดาค่ะอ่าวันนี้นะคะเราจะพามาเยี่ยมชมร้านอาหารมากินมื้อค่ำด้วยกันนะคะ ชื่อร้านก็คือ Abbey Road Cafe ค่ะ เพราะฉะนั้นค่ำคืนนี้นะคะ เราจะรับประทานอาหารกันที่นี่เลยค่ะมาดูกันนะคะว่าเมนูมีอะไรกันบ้างนะคะ ก็มีให้เลือกหลากหลายมากเลยนะคะ ตั้งแต่อ่าไม่ว่าจะเป็นพิซซ่าก็มีอ่าแน่นอนนะคะ พิซซ่าชอบมากเลยสำหรับเด็กๆวันนี้นะคะอ่ามีทั้งอ่าพวก starter ก็มีนะคะ เป็นพวกขนมปังกระเทียมอ่ามีตั้งแต่ breakfast ก็มีนะคะ เรียกว่ามีเมนูให้เลือกให้เลือกกันหลากหลายเลยนะคะ คิดเมนูก็มีนะคะ เมนูสำหรับเด็กๆนะคะอ่ามีให้เลือกมากมายเลยนะคะ
ตอนนี้มากินข้าววิดีโอวิดีโอค่ะ ใจเซนใจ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 เมดิซิน อ่าลูกใจ happy ใจสวัสดีครับเมดิซิน สวัสดีค่ะ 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 มากินข้าวกันค่ะ
หลังจากทักทายเสร็จแล้วนะคะ ก็มาสั่งอาหารกันเลยค่ะอ่า Now we are at Abbey Road Cafe at Saint Kilda at Acland Street Village. So now we are looking for drink menu. They got a lot of drink to choose for you. They got wine, they got beer, they got cocktail, mocktail, juice. So many things for you to get tonight. And look around at restaurant, it looks so good. The decoration looks so nice. ค่ะสำหรับร้านนี้นะคะเขาตกแต่งร้านได้สวยงามมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเก้าอี้นะคะ โต๊ะข้างหลังนะคะ จะเป็นลวดลายหนังสไปเดอร์แมนนะคะ แล้วก็เป็นหนังของ Marvel นะคะอ่าส่วนบนเพดานนะคะเขาก็จะมีอ่าเป็นเครื่องดนตรีเห็นไหมข้างหลังโน่นนะคะ เป็นเหมือนอ่ากล่องดนตรีนะคะ เห็นไหมโต๊ะนี้นะคะ ลายเก้าอี้นะคะ ลวดลายเป็นหนังนะคะ เป็นหนัง เป็นหนัง movie นะคะ ไม่ใช่หนังสัตว์นะคะ หมายถึงว่าเป็นหนังจากอ่ามาเวลนะคะ เป็นหนังพวกซูเปอร์ฮีโร่อ่าอันนี้ด้านฝาผนังนะคะ ก็มีการตกแต่งนะคะ เกี่ยวกับเครื่องดนตรีนะคะอ่าเห็นไหมคะบนฝาผนังนี่เยอะแยะมากมายเลยนะคะ เนี่ยสวยงามนะคะอ่าเห็นไหมคะจะเป็นเอลวิสนะคะ เป็นนักร้องในตำนานนะคะ เรียกได้ว่าตกแต่งซะสวยงามน่าสนใจมากเลยนะคะ Look at that decoration, looks so cool.
Yeah. Oh, the guitar here, no guitar here.
อ่ามาแล้วมาแล้วนะคะอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะออเดอร์แรกที่มานะคะ นั่นก็คือ garlic bread นั่นเองนะคะ The first thing we eat tonight is garlic bread. It look yummy and taste good taste. Look good and good taste. <laughs> เรียกได้ว่าทั้งดูดีแล้วก็ทั้งอร่อยนะคะอ่าส่วนของคุณลูกสาวนะคะ ก็มีสปาเกตตีของน้องใจ Fish and Chip อ่า for my husband is fish and chips as well. Uh, spaghetti for my daughter, and for myself I eat uh, grilled pork belly. Oh, I wanna tell you it look amazing and yummy. Mm, I will I will show you how good they are. ค่ะวันนี้นะคะ อ้อยกินหมูสามชั้นย่างนะคะอ่าออกกับสลัดนะคะ แล้วก็มันย่างนะคะ อร่อยมากเลยนะคะอ่า good taste, look good and good taste, very yummy, awesome. So if you are looking for where to eat, I will recommend here. It's very nice place to sit and enjoy relaxing with your family, your friend, or with your boyfriend, your girlfriend, everyone you bring, you will enjoy yourself here. So why not come here? สำหรับใครนะคะที่มองหาว่าจะไปทานข้าวที่ไหนนะคะ ไปกินข้าวที่ไหนดีนะคะ อ้อยขอแนะนำเลยนะคะ มาได้เลยนะคะที่นี่ เอ บี บี Bay นะคะ เอ บี Bay Cafe นะคะที่เซนคิลดานะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ I hope you are enjoy watching clip video and please subscribe for me and see you next video. Bye bye. อ้อยหวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยให้กับทุกคน แล้วก็หวังว่าทุกคนคงจะเพลิดเพลินกับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับอ้อยไปสู่ หนึ่งพัน subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย